คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปป้ายยารองเท้าสองรุ่นนะที่ผมได้มาจากทริปล่าสุดก็คือผมไปเที่ยวเกาหลีมา แล้วก็ไปเจอสองรุ่นนี้มาก็เลยอยากจะมาป้ายยาเพื่อนๆกันเพราะว่าราคามันดีมากจริงๆแถมยังสวยด้วยนะครับก็คือจะเป็นรองเท้าสองรุ่นจากแบรนด์ Asics นั่นเอง Gel หนึ่งหนึ่งสามศูนย์แล้วก็สองหนึ่งหกศูนย์นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ตัวแรกก็คือเป็นหนึ่งหนึ่งสามศูนย์กันเลยแล้วกันผมเนี่ยยังไม่เคยมีรุ่นนี้มาก่อนตัวแรกที่ผมมีเลยเนี่ยคือ Asics Kayano สิบสี่ แล้วก็สองหนึ่งหกศูนย์ ไปได้ Gel Nimbus เก้า แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เนี่ยไม่เคยได้เลยเพราะว่าตัวแรกที่อยากได้คือตัวที่ S กับ Hall Studio ซึ่งผมกดไม่ได้สีขาวเงินเขียวที่มันเข้าตอนนั้นผมก็กดไม่ได้กดไม่เคยทันเลยก็เลยไม่เคยมีมาก่อนแต่ว่าไปเกาหลีล่าสุดครั้งนี้ผมไปเจอมาที่ร้าน เอ บี ซี Mart นะครับที่ฮงแดเห็นวางอยู่ก็เลยอ้าวเหลือได้ไงอ่ะเหลือก็จัดสิครับรออะไรนี่เลย Asics หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ สี White Cloud Grey เป็นคู่สีที่ basic มากๆเหมาะกับจะใส่เป็น everyday look มากๆเลยนี่สิ่งสำคัญของรุ่นนี้เลยเนี่ยอ่ามันเป็นหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ที่ผมเข้าใจว่าราคาดีที่สุดนะ สามพัน กลางๆมั้งถ้าเข้าไทยอ่ะแต่ว่า ตัวเนี้ยที่เกาหลีอ่ะต่ำกว่า สามพัน อีก ในราคาเกาหลีเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน วอนถ้าคูณเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณ สองพัน แบบ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ประมาณนะครับแล้วก็สามารถลด tax ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุ้มมาก นอกจากราคาของตัวมันที่ดีมากๆในเกาหลีเนี่ยอะไรอีกที่รู้สึกว่าเราควรจะต้องซื้อมันมานะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนี่เป็นรองเท้าที่น้ำหนักเบามากรู้สึกว่ามันเบามากจริงๆผ้า mesh material ต่างๆมันเหมือนคิดมาแล้วว่าอยากทำให้มันเบาเออพอถือเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่าถ้าเอาไปใส่มันจะไม่เป็นภาระเท้าเราเลยนะครับนี่คืออย่างแรก อย่างต่อไปเนี่ยคือคู่สีเอารุ่นนี้ก่อนนะที่ผมซื้อมาสี White Cloud Grey เนี่ยนี่เป็นคู่สีที่ basic มากๆสามารถ matching look ได้แทบจะทุก look เลยคุณจะใส่กางเกงยีนใส่กางเกง outdoor ใส่กางเกงขาสั้นใส่กางเกงอะไรก็ได้มันเข้าหมดอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งมัน base ทั้งหมดมันเป็นสีขาวแล้วมันมี stripe ตรงนี้ที่เป็นสีดำตัดกับ silver นิดหน่อย basic สุดๆใส่ได้ทุก look นะครับนี่เลย อย่างต่อไปอย่างที่สามคือมันได้เทคโนโลยีของ Gel Kayano สิบสี่ มาด้วย อาจจะไม่ได้มาทั้งหมดแต่ว่าก็ได้มาบางส่วนนะอ่ามันจะมีเจลตรงนี้อยู่ที่เขาดึงมาใช้แล้วก็พื้นที่เป็นโฟมอันนี้ที่มัน support เท้ามากๆและอย่างสุดท้ายคือผมได้ลองเอามาไปเดินแล้วมันเป็นรองเท้าที่เดินสบายแบบมากๆผมเดินน่าจะแบบเกิน หมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่ะที่เกาหลีอ่ะไม่เจ็บเลยสบายผ้าเม็ดที่เขาให้มามันบางจนกระทั่งเนี่ยจะเห็นนิ้วตัวเองอยู่แล้วคือไม่ร้อนเลยนะครับถ้ารู้สึกว่าอยากได้รองเท้า Asics แต่ไม่อยากได้ Kayano สิบสี่ แล้วตัวนี้ก็คือตัวเลือกที่โอเคมากนะครับหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ Cloud Grey ตัวต่อไปที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น สองหนึ่งหกศูนย์ นะเป็นสีใหม่ที่ยังไม่เข้าไทย คิดว่าอนาคตน่าจะเข้าไทยนะครับ ถ้าตอนนั้นมันเข้าก็มาดูคลิปผมได้ แล้วก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น สองหนึ่งหกศูนย์ สีเบจนะครับผม คือตัวนี้เนี่ยมันก็คือตัว basic ของ สองหนึ่งหกศูนย์ เลยไม่ใช่ตัว collab อะไร เป็น basic สองหนึ่งหกศูนย์ ทุกอย่าง material ทุกอย่างคือธรรมดาหมด ไม่ใช่รุ่น special อะไร ไม่ได้มีการใช้วัสดุผิดแปลกอะไร เพียงแค่ใช้คู่สีที่เป็นสีเบจกับสี silver เท่านั้นนะครับ ตัว stripe เนี่ยก็ใช้เบจเป็นหลักเนาะนี่ถ้าให้ดู รอบๆรองเท้าทั้งหมด นอกนั้นอย่างอื่นก็คือเหมือนเดิมๆเลยนะครับ ผ้า mesh สีขาว synthetic สี silver นะ ไม่ได้มีความ special อะไร สิ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้เลยเนี่ยคือคู่สีที่ไม่ตรงปก คือถ้าถ้าคุณเห็นในเว็บไซต์ ถ้าต่างประเทศเขาขายแล้ว หรือว่าอนาคตมาเข้าไทยแล้วเห็นรูปในเว็บไซต์อ่ะอย่าไปเชื่อ คือในเว็บไซต์อ่ะสีเบจมันเข้มกว่าสีจริง คือถ้าดูในของจริงในชีวิตจริงอ่ะเบจจะอ่อนมากอ่อนจนแทบจะเป็นแบบจะขาวแล้วอ่ะเออ และเวลา on feet อ่ะมันสวยนะพอเรามองไกลๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นสีเบจเท่าไหร่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าสีเบจมันอ่อน พอมองไกลๆเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความขาวเงินนะความจาวเล็กๆ กลิ่นกลิ่นจาวหน่อยๆนะ แต่อันเนี้ยอ่ามันอาจจะไม่ตรงปกอีกอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยแอบเปลี่ยนเชือก คือถ้าของจริงมันจะได้เชือกเป็นสีขาวมา แต่ผมเนี่ยแอบไปซื้อเชือกสีเบจมาเพื่อที่จะ match กับตัว stripe ด้านข้างนะ มันก็เลยดูได้ look อีกแบบหนึ่งเหมือนกันเออ คือถ้ามันเป็นเชือกขาวเหมือนเดิมเนี่ยก็จะรู้สึกว่า อาจจะเบื่อไปหน่อยเพราะว่ามีอย่างนี้เยอะแล้ว ไอ้รองเท้าสีขาวเงินแล้วก็เชือกขาว stripe เงินอะไรเงี้ยเออผมมีเยอะแล้วก็เลยเออถ้าเราลองแบบเปลี่ยน look มันด้วยเชือกสีเบจเดียวกับ stripe เนี่ยอาจจะได้ feel ใหม่ใน look ของเรานะครับ การสวมใส่การใช้งานเนี่ยของ สองหนึ่งหกศูนย์ เนี่ยก็ปกติเลยก็ support ประมาณนึงนะเทคโนโลยีน่าจะดีกว่า หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ เพราะราคาสูงกว่า แต่ถามว่า อ่า ดีเท่าเจล Kayano สิบสี่ไหมก็คือยังไม่นะครับ แต่ก็คือรองเท้าที่ดีคู่หนึ่งเหมือนกันอ่า เรื่องของราคาเนี่ย ตัวนี้ นะผมได้ที่ร้าน Beaker B A K E R ราคาเนี่ยจะอยู่ที่คูณเป็นเงินไทยแล้วนะ น่าจะประมาณ สามพัน ไปปลาย สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย นี่แหละประมาณนะ แล้วก็ลด tax ได้อีกนิดหน่อย มันก็จะถูกกว่าประเทศไทยอีกแล้ว เพราะว่าถ้าถ้ารุ่นนี้เข้าไทยเนี่ยเพราะว่าอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ซึ่งถูกกว่าเกือบพันหนึ่งราคาดีมากๆนะครับ ทั้งสองคู่เรื่องของ sizing เนี่ยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะบวกครึ่งไซส์เพราะว่าเป็นคนหน้าเท้ากว้างบวกครึ่งไซส์ก็คือ happy ใส่ไม่เจ็บเลยทั้งสองคู่นะครับถ้าคุณเป็นคนเท้าปกติผมมองว่าใส่ตรงไซส์ได้หรือว่าถ้าอยากจะเผื่อแบบใส่ถุงเท้าหนาๆ ก็บวกครึ่งไซส์ได้เหมือนกันหรือว่าถ้า อยากจะบวกหนึ่งไซส์สำหรับคนหน้าเท้ากว้างผมว่าก็ยังได้อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการ styling ของทั้งสองคู่เนี่ยผมมองว่ามันสามารถใส่ได้แบบแทบจะทุกลุคอยู่แล้วเพราะว่าทั้งสองอันเนี่ย base มันจะเป็นขาวขาวมันจะเยอะเป็นหลักนะเนี่ยให้ดูเทียบกัน เน้นหลักไปทางสีขาวเงินแล้วก็จะมี stripe ที่โชว์สีของตัวเองอีกนิดหน่อยก็เลยมองว่า แต่งตัวง่ายทั้งสองคู่เลยไม่ว่าคุณจะแต่งตัวสไตล์ไหน smart casual แต่งตัว outdoor นั่นนี่โน่นอยากจะนิยามยังไงก็คือผมมองว่าใส่ได้ แทบจะทั้งหมดเลยมัน matching ง่ายจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวป้ายยารองเท้าทั้งสองรุ่นนี้แบบเร็วๆเพราะว่า เพื่อนๆน่าจะเห็นข้อมูลมันมาเยอะแล้วเหมือนกันมันเคยออกมาหลายรุ่นแล้วมีข้อมูลมากมายแล้วอันนี้ก็อยากจะมาป้ายยาเฉยๆว่าเออให้ไปดูไปลองว่าราคามันดีมากจริงๆหรือว่าถ้าไปเจอที่ต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นผมว่าราคาก็ดีมากเหมือนกันหรือถ้ามาเข้าไทยก็จัดก็ได้เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นถือว่าเป็นตัวเลือกให้เล็งไว้ก่อนที่มันจะเข้ามาในไทยนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งสองรุ่นนี้อ่า ถ้ามีตรงไหนอยากจะติชมพูดคุยกันเนี่ยก็เรียนเชิญได้ในคอมเมนต์เลยแล้วก็ถ้าชอบเนี่ยก็อยากจะให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากผมสวัสดีครับบ๊ายบาย